สวัสดีครับ
กายมาทำอะไรครับ
ทำเค้ก
ให้ใคร
ให้ ให้พ่อมีความสุข
ครับ เริ่มเลย
เขียนนะ
ครับเขียนเลยลูก
พ่อเขียนนะ
ครับ
เขียนเลย
เขียนสีไหนอะ
อันไหนก็ได้ลูก
สีชมพู
ได้ได้ หนูจะวาดรูปอะไรครับ
เขียน ลูกเป็น ลูกตา
ตุ๊กตาอ๋อ
ไปนะ
โอเค อ่ะวาดเลยลูกวาดเลย เอา หนูหนูวาดสิลูกวาด วาดรูปอะไรก็ได้วาดยีราฟก็ได้ลูก อ๋อไม่ใช่วาดนะลูก หนู หนูหนู บีบนะลูกบีบ